ครับผมพี่น้องไป เมืองหมายครับ ลงไป ข้างยางไปหารถกันครับไกลขนาดพี่น้อง มาปากแปรมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปกันครับ เป็นยังไงครับไปรถกันพอไหวเมื่อยหิวน้ำครับ ยางเข้ามาบักไก่หนึ่งครับ พูดครับพุ่นรถจอดอยู่พุ่น ลงใกล้ๆพี่น้อง ประมาณ สักสามสี่ห้าร้อยเมตรแหละครับ อันนี้ต้องไปฮอดรถค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มือแห้งมือแห้งพักกันครับ ครับพี่น้องใกล้จะฮอดแล้วโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย ปวดแห้งขนาดครับ ไปน้ำกันครับพุ่นนะ พานสันเราอยู่พุ่นนะครับ พานสันกับพานแกะเนาะ เบิ่งพี่น้อง อยู่น้ำแห้งขนาด ไกลพี่น้องไกลงามมากไกลขนาดเลย สองสามร้อยเมตรพุ่นละ ยังไม่ได้มือนี่ทุ่มทุนขนาดใหญ่สองไม้สามไม้ครับจักสิคุ้มบ่คุ้มเด้อ มึงค่อยตามเบิ่งครับพี่น้อง กินน้ำกินท่ากัน มาหอด เมื่อยขนาด จักสิเป็นยังไง ครับบรรยากาศยามแรงๆครับนกแต่แต่หากินไก่เขตมือที่สามครับ อี พี สามนะครับ บ้านแกะก็ได้ นี่ก็ เอาไว้นะครับเดี๋ยวต้องคอยติดตามเบิ่งครับผม ไปครับพ่อพี่น้องครับ ไปติดตามกันเบิ่งบัดนี้ในเวลาแล้ว นกแต่แต่หากินไก่เขตมือที่สามแล้วครับสิหมานบ่หมานเด้อ รุ่นน้ำกันครับ ที่ได้มีโตให้ลงให้เบิ่งหลายบ่มื้อคืนกับบ่หมานครับ บ่ปานใดเนาะมื้อคืนยังเคยลงให้ สิพยายามเก็บภาพได้หลายที่สุดครับพี่น้องหนูมันอยากแคะอยากลักล่ะครับ ว่าปากแปรก็เลยบ่ได้เก็บแบบภาพจังหวะที่ยิงที่หยังให้เบิ่งหั้นนะครับเอาเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับผม ครับพี่น้องครับ ถึกแล้วครับพี่น้อง บ่ให้ยิงตอนนั้นครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งนำกันเด้อ จักสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยจักตัวใหญ่ตัวน้อยเห็นแต่ตาครับ นี่มัน นี่พี่น้อง ดูก่อน โอ้ <laughs> โอ้ได้การพี่น้องได้การครับ โอ้คัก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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง ห้องงามนี่ครับไอ้เบิ้งไอ้เบิ้ง ห้องงามครับผม ใส่งามๆเลยครับนี่ เอามีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้วบ้าเพชรมีแต้มแล้วบ้าปักแปะมีแต้มแล้วครับนี่ คักคักคักครับครับผม ได้การอยู่ได้การอยู่ไปติดตามกันครับว่าที่ได้จักแต้มมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้เนาะ กับหมานคือเก่าครับหมานอยู่หมานอยู่หังบ่ปานใด ได้หลายโตอยู่ครับจักแต้มสี่ห้าแต้มนี่แหละครับ
ห้าแต้ม
โอเคโอเค แต่ว่า
แต้มนิดหน่อย
พานแกก็ยัง ไปสั่นตอกต่ออยู่ครับพุ่นครับเห็นบ่ไฟแสงไฟเลยครับเด้อเอาเดี๋ยวติดตามกันอีกครับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใด ครับพี่น้องมื้อนี้เดินทางกลับแล้วครับได้เวลาแล้วได้ประมาณนั้นแหละครับ หนูใหญ่แต้มหนึ่งเออสองแต้มแล้วก็นอกนั้นก็มีแต่หนูน้อยครับ ผลงานมีส่ำนั้นขอสำหรับลูกยอดนั่นครับเมื่อยแล้วครับขอกลับบ้านพักผ่อนกันไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ